ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำแผนที่น้ำท่วมบริเวณจังหวัดสุโขทัยค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเปิดภาพดาวเทียมค่ะ โดยเราจะเลือกภาพดาวเทียมนะคะ ที่เราได้ทำการ subset ไว้แล้วค่ะ จากนั้นให้ทำการเปิดภาพ Amplitude วี เอช และ Amplitude วี วี นะคะ เพื่อทำการเปรียบเทียบดูความแตกต่างกันนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพ Amplitude วี วี นะคะ จะมีสีเข้มและมีความชัดเจนกว่าค่ะ ส่วนภาพ Amplitude วี เอช นะคะ ภาพก็จะอยู่ในลักษณะโทนเดียวกันนะคะ จะมีความชัดเจนน้อยกว่าภาพ Amplitude วี วี ค่ะ ให้เราทำการปิดภาพ Amplitude วี วี นะคะ เราสามารถดูรายละเอียดของภาพได้นะคะ โดยคลิกที่ Metadata ค่ะ ให้คลิกตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของภาพนะคะ รายละเอียดทุกอย่างของภาพนะคะ ก็จะอยู่ในนี้ค่ะ โดยจะมีตัวอย่างเช่นนะคะ โหมด แนวบินของภาพ การถ่ายภาพ และภาพนี้นะคะ มีแบรนด์อะไรบ้างค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการแปลงค่าค่ะ โดยเราจะไปคลิกที่ Radar นะคะ แล้วก็ Radiometric นะคะ แล้วก็เลือก Calibrate ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราได้ทำการเลือกนะคะ นั่นคือไฟล์ subset ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บนะคะ ตรง processing นะคะ เราก็จะไม่ทำการเลือกนะคะ เพราะเราจะเลือกทั้งสองแบนภาพนะคะ จากนั้นให้เรากดรันได้เลยค่ะ จากนั้นให้กดปิดนะคะ แล้วก็กดปิดภาพค่ะ แล้วก็จะมาเปิดภาพค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพนะคะ จะมี Sigma วี เอช แล้วก็ Sigma วี วี ค่ะ ให้เราทำการเปิดภาพทั้งสองภาพค่ะ เราสามารถดูค่าได้จากตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เราแปลงค่าเป็น ดี บี นะคะ โดยคลิกขวานะคะ จากนั้นเลือก Linear to From ดี บี ค่ะ โดยทำแบบนี้ทั้งสองภาพเลยนะคะ จากนั้นให้เราทำการเปิดดูภาพค่ะ จะเห็นได้ว่าภาพนะคะ จะมีความสว่างมากขึ้นค่ะ เราลองมาเปิดภาพ Sigma วี เอช เปรียบเทียบกันดูนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพนะคะ ก็จะมีความสว่างมากกว่าภาพที่เรายังไม่ได้ทำการ linear ค่ะ เราจะเห็นค่าความแตกต่างได้ชัดเจนนะคะ โดยดูจากตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมีค่าที่กระจายตัวออกมาอย่างชัดเจนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่ฟิลเตอร์ให้กับภาพค่ะ โดยให้เราไปคลิกที่ Radar นะคะ จากนั้นเลือก Speckle ค่ะ แล้วก็ Single Product ค่ะ นี่ก็จะเป็นไฟล์ที่เราเลือกนะคะ ตรงฟิลเตอร์ตรงนี้เราก็ใส่ วี วี ค่ะ ตรง filter size แกน x กับแกน y ให้เลือกเป็น ห้า นะคะ จากนั้นให้กด run ค่ะ ก็จะปรากฏชั้นข้อมูลเพิ่มขึ้นมา จากนั้นกดปิดค่ะ ให้ทำการปิดภาพนะคะ ต่อไปให้เราทำการเปิดภาพ Sigma วี เอช และ Sigma วี วี ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราได้ทำการใส่ฟิลเตอร์แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าค่าที่ unit ตรงนี้จะเป็น intensity นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการ convert ค่ะ โดยให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็ linear to from ดี บี ค่ะ จากนั้นให้คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก แล้วก็เลือก linear to from ดี บี ค่ะ เราจะดูความแตกต่างของค่าได้จากตรงนี้นะคะ ที่เราได้ทำการแปลงค่าออกมาแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการผสมสีค่ะ โดยคลิกที่ Windows ค่ะ จากนั้นให้เลือก Open อาร์ จี บี ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะแบบไหนค่ะ จะเลือกเป็นอะไรค่ะ วี วี บวก วี เอช ค่ะ โดย Red นะคะ เราจะเลือกเป็น วี เอช ที่ทำการแปลงค่าแล้วค่ะ โดย Red นะคะ เราจะเลือกเป็น วี วี ที่แปลงค่าแล้วค่ะ Green นะคะ เราจะเลือกเป็น วี เอช ที่แปลงค่าแล้วค่ะ ส่วน Blue นะคะ เราจะเลือกเป็น วี วี ที่แปลงค่าแล้วค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคได้เลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่เป็นบริเวณน้ำท่วมนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ บริเวณที่เป็นพื้นที่การเกษตรนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการปรับแก้ค่าค่ะ โดยเราจะไปคลิกที่ Data นะคะ Geomatic Terrain แล้วก็ Range ตรง Processing นะคะ ตรงที่โมเดลเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะในที่นี้เราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ตรง Map Project จะเป็นจำเป็นจะต้องเป็น ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ ค่ะ จากนั้นให้เรากด Done ค่ะ